ป้อมนาฮาร์การ์ห์ ตั้งอยู่ในเมืองชัยปุระ รัฐราชฐาน ประเทศ India เป็นหนึ่งในป้อมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมใน India ป้อมแห่งนี้ได้รับการสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ โดยมหาราชาสวาอีชัยสิงห์ที่สอง ผู้ก่อตั้งเมืองชัยปุระ ป้อมนี้ตั้งอยู่บนภูเขาอราวลี จึงสามารถมองเห็นทัศนียภาพของเมืองชัยปุระได้อย่างชัดเจน ประวัติการสร้างป้อมนาฮาร์การ์ห์ ป้อมนาฮาร์การ์ห์ถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนและป้องกันการโจมตีจากศัตรู ด้วยการสร้างที่ตั้งอยู่บนภูเขาที่สูง มีการตกแต่งภายในที่หรูหรา และมีระบบการป้องกันที่แข็งแกร่ง ป้อมแห่งนี้ยังมีหลายห้องที่ใช้เป็นที่พักของราชวงศ์และข้าราชบริพาร รวมทั้งห้องที่ใช้สำหรับการบำบัดรักษาสุขภาพของกษัตริย์ด้วย การสร้างป้อมนี้ไม่เพียงแต่มีจุดประสงค์ทางการทหารเท่านั้น แต่ยังมีการออกแบบที่เน้นความสวยงามด้วยการตกแต่งภายในที่มีศิลปะและสถาปัตยกรรมแบบราชาสถานที่งดงาม และการสร้างสถานที่นี้ก็เป็นการสะท้อนถึงความรุ่งเรืองและความสามารถในการป้องกันของราชวงศ์ เรื่องราวความหลอน ป้อมนาฮาร์การ์ห์มีความเกี่ยวข้องกับหลายเรื่องราวที่กล่าวถึงความหลอนและเรื่องลึกลับ มีความเชื่อกันว่าป้อมแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีวิญญาณอยู่ เนื่องจากมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ทำให้หลายคนรู้สึกถึงพลังที่มองไม่เห็น หนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงที่สุดเกี่ยวกับความหลอนของป้อมนาฮาร์การ์ห์ คือเรื่องของวิญญาณของพระเจ้านาหระสิงโพมิยา โดยมีเรื่องเล่าว่าพระเจ้านาหระสิงโพมิยา ซึ่งเป็นเจ้าชายจากชนเผ่าหนึ่ง ได้พบกับการเสียชีวิตในพื้นที่นี้ และวิญญาณของเขากลับมาเฝ้าป้อม เพื่อปกป้องสิ่งชั่วร้าย ความหลอนที่เชื่อว่าเกิดขึ้นที่ป้อมนาฮาร์การ์ห์ มักจะเป็นเรื่องของการพบเห็นวิญญาณของเขา หรือได้ยินเสียงแปลกๆในเวลากลางคืน บางครั้งผู้มาเยือนจะบอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงกระซิบ ซึ่งทำให้มีความรู้สึกกลัวหรือกระวนกระวาย ป้อมนาฮาร์การ์ห์จึงเป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวที่หลงใหลในเรื่องราวของความหลอนและสถานที่ที่เต็มไปด้วยตำนาน ด้านการท่องเที่ยว ป้อมนาฮาร์การ์ห์ยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงเย็นที่นักท่องเที่ยวสามารถชมพระอาทิตย์ตกดิน และวิวที่สวยงามของเมืองชัยปุระจากบนภูเขา ภายในป้อมยังมีการจัดแสดงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น รวมถึงห้องโถงที่มีการตกแต่งอย่างสวยงาม และสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rajasthan แม้จะมีเรื่องราวความหลอนและตำนานต่างๆ แต่ป้อมนาฮาร์การ์ห์ยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาชมและเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของ India